Bonjour
Bonjour, ça va bien?
โอ้โห
<laughs> ครับแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
No, no, you say สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ C'est un garçon ครับครับ
Cap, cap.
Yeah, ครับ
สวัสดีครับ
is a man.
Oh,
ค่ะ is women.
oh, ok,
โอเคอ่าฮะ
ok. Cap.
เราจะเริ่มสัมภาษณ์กันเลยนะคะ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยแล้วก็ให้แจ็คพูดภาษาฝรั่งเศสกับ JB เพราะ JB เขาพูดภาษาฝรั่งเศสอย่างเดียวนะคะ ก่อนอื่นเลย แนะนำตัวให้แฟนบอลบุรีรัมย์กับแฟนบอลไทยทั้งประเทศว่ามาจากไหนเป็นใครอะไรแบบเนี้ย
Elle veut que tu te présentes à tous les fans de
Ouais, merci. Et maintenant, je suis ici, à Buriram United.
แปลทันไหมเนี่ย
ก็
แปลให้ครบทุกคำพูดเลยนะ
เขาบอกว่าเขาชื่อโจนาธานโบลิงกี้ครับเขามาประเทศคองโก เขาผ่าน ใน carrière ของเขาเขาผ่านมา
ฮะ ไม่ได้ยิน
carrière
What?
คือ เขาทีมเก่าของเขาเขาผ่านเบลเยียมมา
อ่าฮะ
เล่นมาประมาณ3 ปีแล้วก็ไปสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ไปเล่นที่ตุรกีด้วย ก็เดี๋ยวจากนี้เขาก็มาเล่นที่ไทยครับ
ที่ไหนสนุกที่สุดไปอยู่
Au pays, chez moi, au Congo.
เขาบอกที่ประเทศเขาที่คองโกที่เขาเริ่มเป็นฟุตบอล อาชีพ professional
Au TP Mazembe.
อยู่ที่เตเป้มาเซมเบครับ
Parce que j'ai gagné beaucoup de coupes là-bas.
อือฮึ
เขาชนะถ้วยเยอะที่นู่น
ที่คองโกเดียคองโกอ่าฮะ
ที่คองโกใช่ที่ทีพีมาเซมเบ
แล้วเขาเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุเท่าไหร่
Quand j'étais petit, parce que
Petit à quel âge?
ไม่ใช่ฟุตบอล
à 8 ans déjà, je joue déjà.
อาชีพ
8 ans.
Ouais.
8 ขวบครับ
ตอนนั้นคิดว่าจะเป็นกองหน้าไหมหรือคิดว่าจะเล่นตำแหน่งอะไร
Non, quand j'étais petit,
เขาบอกว่าตั้งแต่เด็กเขาก็คิดว่าจะเป็นประตูครับเพราะว่าพ่อเขาเคยเป็นใช่พ่อเขาเคยเป็น
ประตูเหรอ
ประตูด้วยตอนเขาเริ่มโตไปโตไปก็เขาให้เริ่มเล่นกองหน้าเล่นปีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เขาถนัดที่สุดก็
อืม อืม
คือกองหน้า
quand tu es petit, tu ne savais pas que tu joues quel poste.
ใช่
Donc, tu travailles, tu joues seulement comme ça.
อืม
Donc,
เพราะตอนเราเด็กเราก็ไม่แน่ใจเราจะ
เล่นตำแหน่งไหน
เล่นตำแหน่งไหน แล้วตอนขึ้นโตไปโตไปก็เริ่มรู้ตั้งแต่เนี้ยก็เล่น striker ครับ
เริ่มติดทีมชาติอายุเท่าไหร่
ตอนติดทีมชาติเป็นชุดเด็กก็ประมาณ16ประมาณเนี้ยครับ
อืม อืม อืมติดทีมชาติถึงอายุเท่าไหร่
ประเทศ T'as été sélectionné jusqu'à quand?
Jusqu'à là, non?
Jusque là, je suis sélectionné.
ตั้งแต่ 16มาถึง
ใช่ใช่ก็น่าจะเป็น
ตลอดเลยใช่ไหม
c'est depuis t'as fait toutes les classes, ça fait 16 ans jusqu'à
Tout, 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 j'ai fait tout.
tout. ใช่ตั้งแต่16แล้วก็ขึ้นมาถึงทีมใหญ่
ตอนนี้ไปพูดถึงเรื่องครอบครัวบ้าง คุณพ่อคุณแม่ตอนนี้อยู่ที่ไหน
Mon père, il est au Congo.
พ่อเขาอยู่ที่กงโกครับใช้ชีวิตที่กงโกเพราะว่าเขาเป็นดาราใหญ่เมื่อก่อนเคยเป็นประตูของอิลิเตียงกงโกเนาะ
อ๋อ เป็นอะไรเป็นอะไรนะ
เป็นประตูเป็นดาราแบบ
Mon père, il est au Congo.
ประตู ซูเปอร์สตาร์อ่าอ่าอ่า
นักฟุตบอลซูเปอร์สตาร์ใช่
C'est pas ça.
อ่า
แล้วก็แม่เขาใช้ชีวิตที่ฝรั่งเศสกับน้องน้องสาวเขา คนหนึ่งคนสุดท้าย
มีพี่น้องกี่คนมีพี่น้องกี่
พี่สาวสาม
Trois filles et deux garçons.
มีพี่ชายหนึ่งแล้วก็บูลิงกี้
พี่ชายหนึ่ง อ๋อพี่ชายหนึ่งพี่สอง
ใช่
JB
ใช่ใช่ใช่
Yeah.
แล้วก็พี่สาวสามคน
ครับ พี่น้องเขาอยู่กันแยกกันครับมีพี่ชายเขาใช้ชีวิตที่ดูไบ
อืม
แล้วพี่สาวเขา
Christelle,
ที่ตุรกี
Turquie,
ตุรกี
โลเตลุส
Angleterre, ouais.
แล้วมีอีกคนหนึ่งที่
Londres.
ลอนดอน
อ๋อแสดงว่าเขาไปเที่ยวหาครอบครัวหลายประเทศเลยสิ
สาย
ใช่ไหมสนุกเลยสิแบบ
ใช่
เนี้ย
Ça veut dire que quand tu vas les rendre visite, tu vas partout.
Ouais, partout, oui.
ฮะ
อืม
Pour voir tout le monde.
อืม
Ouais.
ใช่เขาก็ต้องไปหาทั่วเลยต้องไปหาทุกคนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่แม่อยู่ฝรั่งเศสนี่แสดงว่าไปฝรั่งเศสบ่อยแล้วเนี่ยเออดู
ใช่เป็น
แต่ง
Pas souvent.
Oui.
ตัวดูแต่งตัวอะ
<laughs> Tu vas rire quand tu t'habilles.
อะ อะ You come from the magazine นะ
<laughs>
<laughs> เหมือนหลุดออกมาจาก magazine เลยเนี่ยฮะหมดเลย
ใช่ แต่นี่พรีเซนเตอร์เบเบอรี่ครับ
ต่อไปนะอืม ครั้งแรกเลยอะที่มาถึงบุรีรัมย์อะ JB คิดยังไงบ้างมาเห็นแล้วโอ้จากเคยอยู่ประเทศใหญ่ๆแล้วมาอยู่ที่เนี่ยเป็นเมืองเล็กๆ JB ตกใจไหม
Non, parce que moi, je viens d'abord ici pour jouer le foot.
เขามาที่บุรีรัมย์มาเล่นบอลครับก็คือเขาดีใจที่มีโอกาสเล่นแล้วก็เขามีความสุขมากที่อยู่ที่นี่เพราะว่าเขาได้เล่นแล้วก็เขาได้สกอร์เขาได้แบบมีความสุขเขารู้สึกแบบ
Quand tu viens à une grande équipe, il faut s'attendre à tout.
อืมตอนมาทีมใหญ่เขาบอกว่าตอนมาทีมใหญ่ต้องแปลไม่ถูกแปลไม่ถูก
Il faut s'attendre. Donc,
ก็ประมาณว่าตอนมาทีมใหญ่เหมือนบุรีรัมย์ก็มันเหมือนมี pressure อะเหมือนแบบ
อืม กดดัน
กดดันแล้วก็ต้องชนะตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ปกติ
อืม เขาอึดอัดไหมเขาอึดอัดไหม
ถ้า Est-ce que tu sens la pression?
เพราะ ทุกเกมของเราอ่ะทุกเกมของเราต้องชนะชนะชนะ ชนะอย่างเงี้ย
Est-ce que comme on veut tout le temps gagner, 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 est-ce que tu as la pression?
Non, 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 il n'y a pas pression ici.
นะเขา บอกว่าเขาไม่รู้สึก
Ici, c'est bien. Ici, c'est bien.
pressure
Ici, c'est respecté. Ils respectent tout le monde.
ว่าเขา
C'est ça, moi, j'aime déjà ici, c'est ça.
รู้สึกแบบเขาคนที่อยู่ที่นี่เขา respect เขาก็คือเขาดีใจ
อืม
ที่มันเป็นอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้เนี่ยสนิทกับใครที่สุดในทีม
Tout le monde.
เขาบอกทุกคนครับใช่
ทุกคนเลยเหรอโอเค
Tout le monde.
<laughs>
<laughs> Tout le monde, parce que.
แล้วเขามีปัญหาเรื่องสื่อสารไหม
Est-ce que
เพราะเขาพูดภาษาฝรั่งเศสแต่คนอื่น
ใช่
มีแจ็คพูดได้คนเดียว
ใช่เขาบอกเขาก็ ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเขาเป็นคนที่จะพยายามสมมุติว่า คนนี้พูดไทยเขาจะลองพูดไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าพูดอังกฤษก็เขาก็พูดอังกฤษได้แต่นิดหน่อยแต่
อืมอืม อืม อืม
มันสื่อสารกันได้
อืม
ใช่ประมาณนี้
แล้วตอนนี้รู้จักรู้ความหมายหรือยังว่าทั้งหมดแถวตรงเลิกแถวอะรู้หรือยังที่พูดได้เนี่ยรู้ไหมว่าแปลว่าอะไร
Non, mais j'ai oublié. Tu as déjà expliqué, mais j'ai oublié.
<laughs> เออ
What does it mean แถวตรงทั้งหมดทั้งหมดเขารู้ไหมทั้งหมดแปลว่า
ทั้งหมด c'est dire quoi ทั้งหมด
อะไร แปลว่าอะไรถามเขา
เขาบอกจะเคยแปลให้เขาแต่เขาลืมไปแล้วเพราะว่านานแล้ว
อ๋อเหรอ เออตอนนี้อ๋อไม่รู้ทั้งหมดไม่รู้
ทั้งหมด tu sais pas
เนาะ
J'ai oublié, mais
ฮะ
j'ai oublié ça.
ทั้งหมด c'est tout le monde
It's everybody
c'est tout le monde
Ah, c'est tout le monde.
เออ
ทั้งหมดแถวตรง c'est genre tout le monde
แถวเออ ให้เขาแปลให้เขาแปลทั้งหมดแถวตรง
แถวตรง c'est quoi แถวตรง c'est quoi
Tout le monde, déjà, c'est tout le monde.
เออ
Little,
no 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 แถวตรง
แถวตรง
Tamol Telton.
เออ yeah ถามที่แถวตรงแปลว่าอะไร อ่ะพูดได้แล้วแปลว่ายังไง
Il faut que je prends encore les cours parce que le professeur, il n'est pas venu aujourd'hui.
แล้วว่าไง
เขาบอกว่า เขาต้องไปเรียนก่อนเรียนใหม่เพราะว่า ครูไม่มาครับวันนี้ครูไม่มาครับวันนี้
ฮะ ฮะนี่ไงครู เลิกแถวก็ไม่รู้ใช่ไหมเลิกแถวก็ไม่รู้แปลว่าอะไรใช่ไหม
เลิกแถว tu sais pas c'est quoi aussi เลิกแถว
Non.
เจ็ดก็ยังไม่รู้ครับเจ็ดก็ยังไม่รู้ครับ
เจ๊ก็ไม่รู้
<laughs> เลิกแถวก็ไม่รู้
โอ้ตายดีกว่า
เลิกแถวไม่ใช่เนี่ย
No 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 yeah ทั้งหมดทั้งหมด is everybody right แถวตรง
ฮะ
is like this
ฮะ
yeah แถวตรง
Respect.
yeah stand up
Ça c'est comme les soldats, tu vois.
เออแถวตรงอ่ะฮะเลิกแถว
Ah ouais.
like a what แบบ
เจ็ดก็อยู่ใกล้
No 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 เลิกแถวคือซ้อมเสร็จแล้วอ่ะ
อ่า
แยกย้าย
yes genre c'est bon allez-y genre
Allez-y, donc.
กลับบ้านกลับบ้านอะไรกันกลับบ้าน
กลับบ้าน
C'est comme motivation.
ทั้งหมดแถวตรงเลิกแถวปับกลับบ้าน
เลิกแถว c'est genre allez c'est bon c'est fini ouais
Comment c'est fini? Oh, c'est arrêté.
ouais arrêtez c'est fini l'entraînement tu vois.
Donc, oh, c'est fini. Oh, ok.
แจ็คคิดว่าแปลว่าอะไร
คิดว่าแปลว่าแถวตรงเลิกแถวคือเหมือนทหารเหมือนทหาร
โอ้ เป็นปัญหาเป็นปัญหาไม่ใช่ไม่ใช่